เล่าอะไรให้ฟัง
เราไลฟ์
ปีที่แล้วเนี่ยก่อนชาลีกลับมาทำงานเนี่ยชาลีจะบอกว่าจริงๆชาลีแบบไม่ได้อยากทำงานมากแล้วก็ชาลีดันไปตกลงรับปากกับพี่ปู
อ่า
จริงๆคือตกลงกันแบบอย่างดีนะคือว่า3 เดือน
อ่ะ
3 เดือนปุ๊บคือแยกย้ายต่างคนต่างแยกย้ายพี่ปูก็แยกย้ายไปแก่เฒ่าส่วนผมก็แยกย้ายไปทำนู่นทำนี่
ลามแปลเลย
작 년부터 찰리가 귀찮아서 3개월만 일하고
พอ
1ปีที่แล้ว
그 작년에 그냥 3개월만 일할 거고 나머지는 그냥 따로 가자고. 네,
3개월만
네, 3개월만 일하 고 나머지
Enter
앞으 로?
는 그 냥 쉬는 <laughs> 로 가려 고.
아, You want?
แต่พอทำงานทำไปทำมากับพี่ปูเนี่ยก็คือปกติผมเป็นคนที่ว่าถ้าพอทำงานแป๊บหนึ่งปุ๊บเนี่ยผมจะไม่ค่อยตอบแล้วแล้วก็คือพอแบบมีเหมือนมีตังค์นิดหน่อยก็คือหายไปละผมจะหายไปแบบ
하다 보니까 돈이 좀 생기면 또 잠수 타고.
ซิริขำได้ด้วยเหรอ
되게 솔직하다.
ซิริซิริ
เขาบอกว่าพูดตรงมากเลยค่ะ
อืม เออถ้าเป็นคนอื่นอะตกงานไปแล้วพูดตรงแบบเนี้ย
다른 사람 같았으면 이렇게 솔직하게 얘기했으면 백수가 됐다고.
อ่า
<laughs> Yes, 찰리가 솔직해서 저도 좋고 저는
จอห์น
평생 일하고 <laughs> 싶어요.
เขาบอกว่า
คิดถึง
ชอบที่ชาลีแบบซื่อตรงแบบนี้ค่ะแล้วก็อยากจะทำงานไปตลอดชีวิต
왜냐하면 잠수 타면은 찰리는 벌어서 또 잠수 타면 찰리는 그래서 돈을 못 모은다고 생각해요.
หลังกล้องคือพี่ปูตุยแล้วนะคะ
เขาคิดว่าเพราะว่า ถ้าเกิดว่าพี่แน็กทำงานแค่3 เดือนนะคะเดี๋ยวที่เหลือมันจะไม่มีตังค์เดี๋ยวเขาหาเอง
네. 우리는 계속 열심히 하고
หาเร็วพี่นะ
뭔
เพื่อนๆบอกพี่ปูขายของไปเลย
가 찰리도 목표를 세워서 그 목표를 달성할 때까지 저희 계속 같이든 아니든 일할 수 있었으면 좋겠어요.
หวังว่าจะได้ทำงานด้วยกันหรืออาจจะแบบทำงานแยกกันก็ได้แต่ว่าอยากให้แบบพี่แน็กได้ตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำงานไปด้วยกันจนกว่าจะถึงเป้าหมายนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
돈 좀 모아 찰리.
เก็บเงินหน่อยค่ะเก็บเงินหน่อย
ได้ครับผม หลังนี้ชาลีจะปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองเออก็คือว่าแต่ว่า
อ่า เพื่อใครเพื่อใคร